ขึ้นฟิวส์ กด Start มอเตอร์ทำงาน Stop มอเตอร์หยุด Overload ไฟแสดงสถานะ Overload ติด และนี่ก็คือวงจรควบคุมมอเตอร์ปั๊มน้ำแบบ Direct Start จะมีวิธีการเขียนวงจรยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปได้เลยครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็จากที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับว่า วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเขียน วงจรไฟฟ้านะครับที่ควบคุมมอเตอร์ ปั๊มน้ำเนี่ยนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเขียนวงจรแบบ Direct Start นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็นโปรแกรม CADe SIMU นะครับ ก็นิยมใช้กันเยอะอยู่นะครับ พอเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับทุกคนครับ ก็จะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาแบบนี้ครับ ทีนี้นะครับทางซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็นหน้ากระดาษชิ้นงานหรือ หรือลายวงจรเรานั่นเองไว้เขียนลายวงจรนะครับ ตรงนี้นะ อ่า ทีนี้มันเล็กนะครับ ก็มาที่ ฟังก์ชันซูมนะครับ กดซูมเข้าไปครับ ซูมเสร็จก็มาขยายหน้าจอตรงนี้ครับ ผมจะซูมไปอีกหนึ่ง step นะครับ ก็หน้าตา ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง วงจรโดยหลักๆนะครับ ก็จะมีวงจรกำลังแล้วก็วงจรควบคุมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการเขียนวงจรเนี่ย มีอุปกรณ์อะไรบ้างและเขียนยังไงนะครับอ่ะ อันดับแรกครับ เราต้องมี เมนครับ เมนไฟฟ้านะ เมนไฟฟ้าวันนี้ผมเราจะมาเขียนวงจร ควบคุมมอเตอร์สามเฟสแล้วกันนะครับ เป็นมอเตอร์สามเฟสเลยเนาะ ก็จะ ผมจะเอาลายเมนอันนี้นะครับ นี่ครับ ก็คือแหล่งจ่ายของเรานั่นเองนะครับ มีแหล่งจ่ายแล้วต้องมีอะไรครับ มีแหล่งจ่ายแล้วนะครับ ก็ไปผ่าน หน้า contact นะครับ ก็คือคอยล์แมกเนติกนั่นเองนะ อันนี้คือวงจรกำลังนะครับทุกคน คิดภาพตามผมนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว line main แล้วก็มาฟิวก่อนนะครับ อ่า ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันด้วยนะครับ ฟิว แล้วก็มาหน้า contact เลยครับ ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนคิดตามผมครับ ตรงนี้สมมุติว่าเป็นเบเกอร์นะครับ ออกจากเบเกอร์มาหาฟิวก่อนนะครับ มาหาฟิวก่อนแล้วก็ อันดับต่อมาก็มาหา หน้า contact coil magnetic นั่นเองนะครับ coil magnetic แล้วต้องผ่านอะไรครับ overload ครับ overload อยู่ตรงนี้ครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ก็ลองมาศึกษากันได้ครับกับโปรแกรมนี้นะ ตรงนี้นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็มีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ ที่หลักๆที่ใช้กันนะครับอ่ะ ผ่าน overload แล้วนะครับ ก็มาที่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำของเรานั่นเองนะครับอ่า อ่า ทีนี้ครับเรามีอุปกรณ์ครบแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือวงจรกำลังนะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ ก็นับดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อุปกรณ์แล้วก็มี main นะครับ main แหล่งจ่ายนั่นเองนะ และทีนี้เราก็มาวายสายเลยครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ ก็ให้การวายสายนะครับ ก็คลิกไปที่สายเนาะ แล้วก็ ติ๊กซ้ายนะครับ ก็คลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็ลากลงมานะครับอ่า ลากลงมาเลยครับ เข้ามอเตอร์นะครับ ตอนนี้ไฟมาแล้วครับ ไฟมาผ่านฟิว ฟิวมาหา คอยล์ magnetic นะครับ หน้าสัมผัสคอยล์ magnetic นั่นเองนะครับ แล้วก็ผ่านมา ที่ overload นะครับ overload มาหามอเตอร์นะครับอ่า แล้วเราก็อย่าลืมใส่ พี อี นะครับ พี อี ไปด้วยนะ ประมาณนี้ครับ วงจรกำลัง มีไม่เยอะครับ อ่ะ ทีนี้ครับ อ่าวงจรกำลังเรามีแล้วนะครับ เราต้องมีอะไรครับ วงจรควบคุมนะครับอ่าวงจรควบคุมก็ เอาลาย ลายใดลายหนึ่งมาก็ได้ครับอ่า แค่เส้นเดียวครับ มาไว้ตรงนี้ครับ อ่า เมื่อกี้มันจะ เป็นแนว แนวดิ่งอย่างนี้นะครับผมจะเอาเป็นแนว แนวนอนเนาะอ่าเราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับ สมมุติผมติ๊กนี้แล้วก็มาติ๊ก ฟังก์ชัน กลับหัวกลับหางนั่นเองนะ พอมีลายแล้วก็ต้องมีอะไรครับ มี neutral ครับ ตอนผมจะไว้ล่างๆนะ ผมก็กลับหัวอีกทีนึงให้เป็นแนวนอนนะครับ ทีนี้ก็วายสายครับมาที่สาย ลากยาวเลยครับ นิวตรอนก็สีน้ำเงินสีฟ้านะฮะ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เรามีแหล่งจ่ายของวงจรควบคุมแล้วนะครับ ทีนี้ครับวงจรควบคุมครับ ก็จะมีฟิวส์ครับ ใส่ฟิวส์ไป ไว้ตรงนี้ก็ได้ฮะ ออกจากฟิวส์ไปหาอะไรครับ ก็ต้องไปหา overload ครับ overload เดี๋ยวก่อน ดูหน้าสัมผัสก่อนนะ อ่า overload เอ็น ซี นะครับ อ่า ออกจาก overload ไปที่สวิตช์นะครับสวิตช์ stop นะ ผมใช้เป็น push button switch นะครับเป็นสวิตช์ stop นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับผมอาจจะใช้ศัพท์ ของไฟฟ้าไป นิดนึงนะครับเพราะว่า เราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะแต่ผมก็จะ พูดให้เป็น ภาษาบ้านๆที่สุดนะครับว่าหลักการทำงานอย่างนี้นะครับ เป็นภาษาแบบบ้านๆเลยเพื่อคนที่ไม่รู้เขาก็จะได้เข้าใจกับเราไปด้วยนะครับเพื่อจะได้มาศึกษา ดูนะครับ อ่าถัดมานะครับผ่านจากสวิตช์ stop ก็มาสวิตช์สตาร์ทครับ push button switch เหมือนกัน เป็น เอ็น โอ หน้าสัมผัส เอ็น โอ โอเค ผ่าน สวิตช์สตาร์ทนะครับก็จะมาหา อะไรฮะ คอยล์แมกเนติกครับ ประมาณนี้ผมก็จะเอาลงมานิดนึง ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ก็มีเท่านี้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาวายสายครับ line line ผ่านฟิวฟิวมาหา overload overload มาหา สวิตช์ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวิตช์ stop ไปไหนเนี่ย เมื่อกี้ผมใส่แล้วไม่ใช่เหรอ เอาสวิตช์ stop ไปก่อนนะ สวิตช์ stop นะครับอันนี้ผมก็จะย้ายลงมานิดนึง ประมาณนี้ครับก็ ใส่ลายครับ overload มาหา stop stop มาหา start สวิตช์ สตาร์ทก็มาหา coil magnetic ครับ แล้วอ่าแล้วก็มาครบวงจรที่ neutral ครับ แค่นี้ครับ อุปกรณ์ นะ แล้วทุกคนลองสังเกตดูครับตอนนี้ครับ อ่า Direct Start เนี่ยนะฮะ ถ้าเราไม่อ่า ถ้าเราไม่คร่อมสวิตช์นะครับ อันนี้เป็น push button สวิตช์ก็คือสวิตช์ที่ว่า กดแล้วเด้งกลับนะครับ อืม ถ้า จากถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วนะครับมอเตอร์ทำงานแป๊บเดียวนะครับเหมือนกับเรากดแช่นะ เรากดแช่ปั๊บมอเตอร์ทำงานนะครับแต่ถ้าเราปล่อยมือปั๊บ มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน นะครับ จากกรณีนี้เราต้องใช้หน้า contact ช่วยครับของ coil magnetic นะครับ หน้าสัมผัสช่วยของ coil magnetic ก็จะต้อง มีครับ นี่ครับ ใส่ตรงนี้ฮะ ให้มันคร่อมสวิตช์นี้นะครับ สวิตช์สตาร์ทนะ แล้ว เราก็มาจ้ำ จุดจ้ำตรงนี้เลยครับอ่าเราต้องคร่อม แค่นี้เองครับ มีแค่นี้เลยครับทีนี้ถ้าเรากด สตาร์ทตัวนี้มันก็จะคงสภาพให้มอเตอร์ทำงาน อ่าอยู่อยู่ตลอดนะครับจะไม่จะไม่หยุดเวลาเรา ปล่อยสวิตช์สตาร์ทนะครับอืม นอกจากเสียว่าเราจะมากด stop ให้มันหยุดนะครับโอเคทีนี้ผมก็จะมา ปรับค่าครับ เราก็จะมาตั้งชื่อกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะ อันนี้ผมจะเอาเป็น เอฟ หนึ่ง ครับ อ่า coil magnetic นะครับผมก็จะเอาเป็น เค เอ็ม เลยครับ เค เอ็ม หนึ่ง แล้วกันครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น เอฟ สาม แล้วกันนะครับ F เอฟ สาม หรือ เอฟ สอง ก็ได้ครับ แต่ผมเอาเป็น เอฟ สาม ไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาข้างบนนี้เป็น เอฟ สอง นะครับ โอเค มอเตอร์ก็อันนี้ผมจะเอาเป็น เอ็ม หนึ่ง ละกันนะครับ ประมาณนี้ ก็เปลี่ยนค่าเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อ อันนี้ผมก็จะเป็น เอฟ สอง ครับ อันนี้ก็เป็น F อะไรครับ เอฟ สาม ใช่ไหมครับ Overload ตรงนี้ผมจะเอาเป็นสวิตช์ เอส หนึ่ง นะ อันนี้ให้ทุกคนมาตั้งหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองนั่นแหละ เอส หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น เอส สอง ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนค่านะครับ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ เค เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น เค เอ็ม หนึ่ง อันนี้ ประมาณนี้ครับ วงจรควบคุมนะครับ ของ Direct Start นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ นี่ทุกคนสามารถนำเอาไปต่อใช้งานได้เลยนะครับ มอเตอร์ทำงานมีอุปกรณ์ตัดนะครับ มีอุปกรณ์ ตัดการทำงานด้วยนะครับ ก็สามารถนำไปต่อใช้งานได้อย่างสบายเลยครับ หากินเลยก็ได้ครับ อุปกรณ์นี้ แค่จะต้องมาเปิดปิดเฉยๆนะครับ โอเค เราเอาไปแค่นี้ไปก่อนนะครับ ยังไม่ลงลึกมากเท่าไหร่ แค่ถ้าอันนี้พื้นฐานถ้าได้นี่ก็ ก็โอเคแล้วฮะ อ่ะ ทีนี้ครับ พอเขียนวงจรเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ ตรงนี้ผมลืมเปลี่ยนนะครับ อันนี้ผมจะเอาเป็น x x x สองแล้วกันครับ ก็เป็น x สอง นะครับ โอเค อ่า ทีนี้วงจรเราก็ครบหมดแล้วครับ ทีนี้เราลองมาทดสอบวงจรกันดูว่าทำงานหรือไม่นะครับ ก็ให้ไปกดตรงนี้ครับ simulation นะครับ กดเข้าไป สับฟิวขึ้นครับ start ครับ อ่า stop ก่อน ให้ทุกท่านสังเกตตรงที่มอเตอร์ครับ ตอนนี้ยังเป็นลักษณะยังเป็นรูปสีขาวๆนะครับ อ่า แล้วไม่มี อ่า เขาเรียกว่าสัญลักษณ์ลูกศรในในการ ทิศทางหมุนมอเตอร์นะครับ อ่า ทีนี้ผมมากดสตาร์ทดูครับ สังเกตที่มอเตอร์ครับ ป๊าบ นะครับ เมื่อกี้ อ่า จากที่มอเตอร์ยังไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนสถานะเป็นสีเทาอย่างนี้ครับ แล้วก็มีลูกศรนะครับ อันนี้คือมอเตอร์ทำงานแล้วนะครับ ก็แค่นี้ก็สามารถนำไปต่อใช้งานได้เลยนะครับ แต่ ถ้าเรา ตอนนี้เราขาดอะไรไปครับ ขาดหลอดแลมป์นะครับ คือแสดงสถานะว่าตอนนี้มันหยุดทำงานหรือ overload หรือเปล่า นะครับ เราก็จะไม่รู้นะครับว่าตอนนี้มันหยุดทำงานหรือว่ามัน ที่มันหยุดทำงานเพราะอะไรด้วยนะครับ เราก็จะไปเสริมครับมา เดี๋ยวเราจะมาเสริมเป็นไฟหลอดแลมป์ละกันนะครับ เดี๋ยวผมหาอันนี้กัน ไฟหลอดแลมป์นะ เราจะเสริมไฟหลอดแลมป์เข้าไป อ่ามาตรง ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็มา ไฟหลอดแลมป์ อันนี้ผมจะให้มันแสดง สถานะการทำงานแล้วกัน นะ อ่า ถ้ามอเตอร์ทำงานไฟหลอดแลมป์ตัวนี้จะ ติดนะครับ แล้วก็จะเป็นติดเป็นสีเขียวแล้วกันนะ แล้วก็มา วายสายเลยครับ เดี๋ยวก่อน อ๋อผมจะเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ โอเค ประมาณนี้ วายสายเลยครับ ต่อจุดนี่ก็ได้ครับ อืม ปรับ นี่ แล้วลองรันดูครับว่า ไฟสถานะหลอดแลมป์ตรงนี้นะครับ ติดหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมจะเอาเป็น เอช หนึ่ง เอาเป็น สีเขียวแล้วกันครับ กรีนนะ โอเค ถ้ามอเตอร์ทำงานไฟตัวนี้จะติดนะครับ ปรับสับฟิวขึ้นครับ กดสตาร์ทครับ ปั้ม นี่ สังเกตครับ ไฟหลอดแลมป์ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้แสดงสถานะว่า มอเตอร์นั้นกำลังทำงานอยู่นะครับ อ่าแล้วพอกด stop ครับ ไฟหลอดแลมป์ก็ดับ มอเตอร์ก็หยุดทำงานนะครับ สตาร์ทอีกที อ่า มอเตอร์ ทำงาน ไฟหลอดแลมป์แสดงโชว์นะครับ อ่า โอเค เพียงพอหรือยังครับ ก็ยังนะครับ เพราะว่าเราต้องรู้ด้วยว่าตอนนี้ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าโหลดเนี่ย มาหรือเปล่า ที่มอเตอร์ไม่ทำงานเพราะไฟดับหรือเปล่า หรือไฟมาแต่มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ผมก็จะใส่หลอด lamp ไปอีกครับ ให้มันแสดงสถานะนะ อ่าไปอีกหนึ่งตัวก็ได้ครับอืม อ่า จะเปลี่ยนเป็น เอช สอง แล้วกันนะ แล้วก็อันนี้ผมจะ เป็นสีแดงนะครับ คือผมจะให้มันแสดงสถานะหยุดทำงานนะครับ อ่าผมก็จะมา เดี๋ยว ผมก็จะมา จำตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็จะมาเราต้องผ่านอะไรครับ ผ่านคอยนะครับ ผ่านคอยแมกเนติก เอ็น ซี นะ เดี๋ยว อ่าหน้า contact เอ็น ซี นะครับ อ่าผมเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ลากลงมาครับ อันนี้เป็นสีแดงแล้วนะผมเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะครับ ก็จะเป็นสถานะว่าไฟมานะครับแล้วก็มอเตอร์อยู่ทำงานอยู่นะครับเราก็จะรู้นะถ้าไฟไม่ติดสักดวงเลยนะครับก็ แสดงว่าไฟไม่มานะครับไฟดับ ก็เป็นได้นะครับอ่ะโอเค อ่าทีนี้เราก็เพิ่มไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น เค เอ็ม หนึ่ง สิบเอ็ดออกสิบสองโอเค โอเค น่าจะค่านี้นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราลองมารันดูครับ ปั๊บ สับฟิวขึ้น นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ไฟ แหล่งจ่ายมา ครบแล้วนะครับมาพร้อมไฟพร้อมนะครับ อ่า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตอนนี้ ไฟหลอดแลมแสดงสถานะ อยู่นะครับว่าไฟมาแล้วก็มอเตอร์อยู่ทำงานนะครับ ก็ทีนี้ถ้าเรากดสตาร์ทครับ ไฟสีแดงนี้ต้องหยุดครับเอ้ยต้องดับครับ ปั๊บ แล้วก็มากลับเป็นไฟสีเขียวติดนะครับ อ่า นั่นก็คือ ตอนนี้นะครับมันได้จากออกจากกันแล้วนะครับอ่าเพราะเราใช้หน้าสัมผัสช่วยของคอยล์แมกเนติก นะครับอ่า ตอนนี้มอเตอร์ทำงาน ไฟหลอด lamp โชว์แสดงสถานะการทำงานนะครับ สีเขียวเนาะ ถ้าผมกดปุ่ม stop นะครับ ไฟสีเขียวต้องดับ ไฟสีแดงต้องติดครับ นี่ ผมจะ ถ้าผมจะเพิ่มว่า เอ้ย ตอนนี้ มันไฟมาเหมือนกันนะครับ ไฟแสดงสถานะเนี่ยมาเหมือนกัน แต่กด start เท่าไหร่นะครับ อันนี้ยังไม่นับนะ กด start เท่าไหร่ ก็ไม่ทำงานนะครับ เพราะอะไรครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาให้มันโชว์นะครับ โชว์แสดงสถานะ overload ละกันนะ ผมก็จะเพิ่มไฟหลอด lamp ไปอีกนะครับ อีกหนึ่งตัวนะ อ่า ทีนี้ก็จำสายมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่หน้าสัมผัสก่อนนะครับ หน้าสัมผัส อืม นี่ อืม อันนี้ตั้งเป็น เอช สาม แล้วกันนะครับ เอช หนึ่ง เอช สอง เอช สาม นะครับ โอเค วายสายใส่ครับ ต่อเลย อันนี้ก็มาต่อตรงนี้เลยก็ได้ครับ นี่ นี่ ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ อันนี้จะเป็น เอช สาม นะ นี่ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น yellow นะครับ สีเหลือง แสดงสถานะ overload อยู่นะครับ อ่า มา มาลองกัน สับฟิวก่อนครับ ทุกครั้งนะ ตอนนี้ครับ ไฟมาแล้วนะครับ มอเตอร์อยู่ทำงานอยู่นะครับ อ่า เราก็จะให้มันทำงานไปกดสตาร์ทครับ ปั้ง ไฟสีเขียวก็ติด มอเตอร์ทำงานนะครับ ไฟแสดงสถานะตัวนี้ก็ยังไม่ออกนะครับ กด stop ก็ยังไม่ออกนะครับ ถ้าสมมุติไฟ สมมุติ อ่ะ เราให้มอเตอร์ทำงานก่อนนะครับ ปุ๊บ ทีนี้มอเตอร์เกิดการ overload ครับ นี่ครับ ไฟแสดงสถานะสีเหลืองต้องติดครับ และไฟสีแดงก็จะติดด้วยนะครับ เพราะว่าหยุดทำงานแล้วก็เกิดการ overload ครับ กรณีนี้ก็กดสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดครับ อ่าเพราะเรารู้แล้วครับ เพราะเราใส่ไฟหลอด lamp ไปแล้วนะครับว่าอะไรเราจะให้โชว์สถานะเป็นถ้าขึ้นเป็นสีนี้สีนี้นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับมอเตอร์อยู่หรือวงจรหรือตู้ control เราอยู่นะครับ นี่ครับมากดสตาร์ทไม่ติดหรอกครับ นี่ครับ เพราะมัน overload อยู่ครับ ก็เราถ้ามัน overload อย่างนี้นะครับ เราก็ต้องรอให้ overload ชุดอุปกรณ์ overload เนี่ยเย็นสักประมาณหนึ่งนะครับ เราถึงจะมา reset ได้นะครับอ่ะตอนนี้ผมกด reset แล้วนะครับ กด reset แล้ว ไฟสีเหลืองก็ดับไปแล้วนะครับ แล้วก็ถึงจะมาเริ่มสตาร์ทได้ ไฟสีแดงจะดับและไฟสีเขียวจะติดครับ ดูครับ ปั๊ม มอเตอร์ทำงานครับ ก็มีประมาณนี้ครับ วงจร Direct Start แล้วก็การต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ วงจรนี้ก็สามารถนำไปต่อใช้งานได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ทุกท่านก็สามารถเรียนรู้ที่จะเขียนแบบได้นะครับ เราก็เอาไปต่อเองนะครับ พอลองมา test มาอะไรดูลองมาศึกษากันดูนะครับ Direct Start ง่ายๆครับ สามารถเอาวงจรเนี้ยไปหากินได้เลยนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการเขียนแบบวงจรไฟฟ้านะครับ ควบคุมมอเตอร์ปั๊มน้ำของเรานะครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ วันนี้ก็ได้มาสอนเขียนเป็นวงจร Direct Start ไปก่อนนะครับ มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ ถ้าท่านไหนนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าผมว่างๆผมจะตอบให้นะครับ ผมก็จะพยายามตอบทุกท่านนะครับ ก็มาพูดคุยกันได้ครับ หรือจะให้ผมออกแบบอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ จากผมนะครับ ที่จะมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้รับชมและก็ได้ศึกษาเรียนรู้กันนะครับสำหรับวันนี้ผมมีแค่นี้ครับ แล้วคลิปหน้าเราจะไปเขียนแบบไหนนะครับ จะเพิ่มอะไรเข้าไป เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาเจอกัน สวัสดีครับ